สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยว ตอนนี้อยู่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะสปปลาวนะคะ ช่วงเช้ายายหน่อยก็นั่งอยู่บนรถตุ๊กตุ๊กค่ะ ไปตุ๊กตุ๊กจะไปไหนจะไปตลาดเช้าค่ะจะไปตลาดเช้า ก็อยากรู้ว่าตลาดเช้าของประเทศลาวเป็นยังไงก็อ่าให้ตุ๊กตุ๊กไปส่งค่ะ ตุ๊กตุ๊กจอดอยู่หน้าโรงแรมเนาะเจ้าจอดอยู่ประจำบอก
แม่นแล้ว
จอดอยู่หน้าประจำขอถ่ายยูทูบเด้อนี่เด้อ
ได้ได้ว่าเป็นอย่างยินดีต้อนรับครับ
เออยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนบอกยินดีต้อนรับนะคะ
มาโลด
ก็ก็ดีนะที่เรามาประเทศเพื่อนบ้านสปปลาวเนี่ยคนบ่ฮีกล้องแหม มีแต่คนอยากเล่นขอกล้องอยู่หมองใดกันไม่แต่ยิ้มให้อันมนุษยสัมพันธ์เป็นดีดีเพิ่นบ่หนีกล้องเฮาแหมพี่น้อง
แม่นแล้ว
เมื่อวานนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ถ่ายลายตั้งแล้วจะลงช็อตให้เพื่อนๆดูอยู่นะ <laughs> สนุกค่ะขึ้นมาก็มากินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอกินเฝอว่าสั่นค่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอไปถึงตลาดแล้วจะหน่อยเจออะไรแล้ว อะไรที่น่าสนใจอะไรที่น่าสนใจเจ๊หน่อยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อ่าเจ๊หน่อยยื่นยื่นเอานะคะ เอามือยื่นสุดแขนละพี่น้องทายก็ได้ลืมลืมขากล่องนะคะไม่ได้เอามานะคะ มาผู้เดียวค่ะนั่งรถมาผู้เดียวให้คุณตากับน้องสาวอยู่ห้องเจ๊หน่อยก็จะมาสำรวจตลาดของ อ่าเวียงจันทน์นะคะ
แล้วก็เป็นแฟน
เวียงจันทน์โอ้มีมีธนาคารกสิกรไทยน้ำตัวนี้
ธนาคารกรุงศรี
เออเนี่ยมีธนาคารกสิกรด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นแฟนของรายการพากินพาเที่ยวเนี่ยติดตามมาจากผมมาติดตามช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวเนี่ยเป็นประจำ
โอ้เหรอมาเจอ เอฟ ซี ค่ะมาเจอ เอฟ ซี พอดียายหน่อยยายหน่อยพูดแป๊มแป๊มแป๊มไปเพื่อนก็บอกว่าโอ้ผมก็เป็น เอฟ ซี ยายหน่อยพากินพาเที่ยวมาสั่นว่าตัวจริงเสียงจริงค่ะขอมานั่งรถเจ้าเด้อยายหน่อยพากินพาเที่ยว
แม่นแล้ว
<laughs> ยายหน่อยพ่อ เอฟ ซี หลายหลายประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องผู้ว่านก็ไปพ่อ เอฟ ซี อยู่ลานฝือลานฝือนะคะเพิ่นก็ขอถ่ายรูปน้ำไม่เจอไม่ยายหน่อยเจอยายหน่อยขอถ่ายรูปน้ำแน่ว่าสั่นนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้นะคะ
โอ้มันยังบ่เปิดครับนี่นะตลาดเช้าเนาะเนี่ย
ตลาดเช้าไม่เปิดเหรออ่าดูหน่อยดูหน่อย
ครับ ห้างตลาดเช้า
ห้างตลาดเช้าค้นค้นถาเขาห่างหมดนั่งอยู่ค่ะ
แม่นแล้ว
เลยนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้เบิ่งตนาจากของเนี่ยหน่อยก็ลืมก็พอดีว่าตลาดยังไม่เปิดนะคะเจ็ดโมงเช้าตลาดยังไม่เปิด โอ้ตลาดเพิ่นเปิดเป็นเวลาบ่
เป็นเป็นโมง
อันนี้เป็นประตูยังข้างหน้าเนี่ย
อะไรประตูไส้
นี่บอกประตูไส้ประตูใช่ประตูใช่นะคะ
แม่นแล้ว
อืม ก็สรุปว่าตลาดยังไม่เปิดตลาดยังไม่เปิดเห็นไหมคะยังเงียบซี่ลีพี่น้องอันนี้เป็นห้างนะคะ เป็นห้าง เป็นห้างเพื่อนเอิญห้างยังเกาะ
ตลาดเช้า
ห้างตลาดเศร้าโอ้มันจะมีของขายอยู่ในนี่แสดงว่าข่อยมาเศร้าไปแม่นบ่
แม่น แม่น
โอ้มาเช้าไปตลาดยังไม่เปิดนะคะก็
ขายของขาย เครื่องของ
เออ แต่ห่างห่างค่ะเดี๋ยวสิมาเที่ยวอยู่กลางเวทก่อน สิมายางอยู่เดี๋ยวเจ้าหาข่อยอยู่รอนั่นแหละเด้อข่อยจะรอรอเละๆมา โอ้ตลาดยังมาเปิดพี่น้องนะคะ ก็จะเปิดเป็นบางส่วนนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ว่าเสื้อผ้า
อืมนะคะ เนี่ยอะไรก็มีเปิดวันนี้วันพระป่ะ
แม่แล้วผมเป็นพระ
วันนี้วันพระเพิ่งจะขายดอกไม้นะคะ อืม วนให้เบิ่งนะคะก็พนักงานเทศบาลค่ะ อันนี้ก็คือข้างหลังห้างที่ตะกี้อยู่ข้างหน้าเนาะ หน่อยยายหน่อยยายหน่อยนั่งรถเอฟซี
ยายหน่อยพากินพาเที่ยว
เด้อค่ะเด้อยายหน่อยพากินพาเที่ยวนั่งว่าเป็นๆอยู่หันแหละเหรอ
ติดตามประจำเลย
คอยบ่เสียว่าเจ้าติดตามคอยเดี๋ยวคอยสิเบิ่งโทรศัพท์เจ้าติดตามคอยคือยังคุณเด้คุณได้ <laughs> นะคะ
ไปเบิ่งทางยูทูบ แม่น ติดตาม
ก็รถติดนะคะก็มีมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ก็ ก็แปลกนะตลาดบ้านบ้านเพิ่นน่ะตลาดบ้านเพิ่นเพิ่นเปิดเพิ่นมาเปิดแต่เช้าแสดงว่าคนบ้านเจ้าตื่นสวยแม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> เพิ่นก็ตื่นบ่สวยได้เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานกันอยู่ได้หั่นน่ะแสดงว่าคนซื้อกับข้าวตื่นสวย
แม่น
<laughs> ใช่ไหมคนซื้อกับข้าวทำกับข้าวแม่บ้านตื่นสายเนาะแม่บ้านตื่นสายนะคะก็รถติดพอประมาณนะคะ ไปได้แล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ริ้ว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 นะคะ โอ๊ยคุณนะ นะคะก็เริ่มเปิดแล้วนะคะโอ้ย แถวนี้ล่ะขอสิย่างนี่
ย่างวะ
อืมขอสิย่างเบื้องเลาะนี่ล่ะว่าไม่หยัง เขาว่าต้องการซื้ออาหารเพียงแต่เขาบ่ฮู้สิบอกเจ้าว่าจังไดเท่านั้นนึงเขาก็เลยบอกว่าตลาดเช้าตลาดเช้า
อ่า มันจะไปจอดรถรอตรงนาน่ะนะ
เจอแล้วค่ะ จ้าจ้าโอเคนะ
ครับครับ
โอ้ร้านนี่เขาเอิ้นขนมหยังขนมปังข้าวกีค่ะพี่น้องเห็นข้าวกีว่าคุณน่ะว่าข้าวกีนะคะข้าวกี
เขาจี
เป็นที่
ตอนนี้ยายหน่อยมาสนใจ สินค้าร้านนี้นะคะเห็นอะไรรู้ไหม เนี่ยสมุนไพรต่างๆนะคะอันนั้นเป็นหินอีหยังในลูก
อันนี้เป็นนั่นเขาจะเน้นหินแก้คันค่ะ
หินแก้คัน
ใช่
หินแก้คัน
คนเราเขาเอิ้นหินคันขาด
เฮาเฮามาถามมามันเป็นหินธรรมชาติป่ะ
อ่าตัวนี้เขาก็จะเห็ดมา
อ๋อ
ผสมเป็นยา
ยาผสมเป็นยาอันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้เป็นยาหม่อง
อันนี้เป็นยาหมอง
เป็นเป็นฝ่าเท้าของโคดาว
นะคะคนขายก็สวยสวยสวัสดี เอฟ ซี ให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็นี่นะ ใจเบิ้งเจ้าเจ้าได้อย่างย่าย
แต่ว่าอันนี้ก็งาม
นี่ก็งามอืม
งามนะ
อะไรนะ
สบายดี มีสามกษัตริย์บ่
เนี่ย สวยนะคะสวยเนี่ยเป็นทองเหลืองเนื้อดีนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็ถ้าวัดไหนเพิ่นพุทธาภิเษกนะก็เอาไปในพิธีพุทธาภิเษกให้ให้หลวงพ่อแจกญาติโยมอย่างสี่นะก็ตกละวงละเศร้าสองบาทว่าติลูก เศร้าสองบาทเนาะอืม
สองบาท
เศร้าสองบาทนะคะเศร้าสองบาท เอาเอาเอานับอันนี้ให้แม่นับอันนี้ให้แม่นะนับนับมาว่ากี่วงนะคะ
ค่ะ
อ่าหน่อยๆจะซื้อนะคะ ก็จะไปให้ เอฟ ซี นะคะ ไปให้ เอฟ ซี ที่ที่วังปู่นะคะ ไปรับกับยายหน่อยได้นะคะ เพราะว่าเป็นเป็นเนื้อทองเหลืองอย่างดีใส่ไม่หมองนะเพิ่นว่าคือค่ำเลยบ่
คือทำเลย
คือค่ำเลยเราไม่ต้องไปใส่ทองหรอกค่ะ ใส่ตัวนี้มันก็สวยนะว้ายคุณนะ อ่าเดี๋ยวยายหน่อยจะไป
แบบนี้ลูกนึงค่ะ
และอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มันคืออะไร
พันที่
โอ้อันนี้เป็นพระเหรอคะ
ผ้านางกวัก
เอาพระนางกวักเนาะ
หางาน
พระนางกวักอ่าเพิ่นกลับไปพุทธาเหรอคะ อันนี้ล่ะ
ค้าขาย อันนี้ก็แหวนนางกวัก
อันนี้ก็นางกวักเออ
แหวนนางกวักค้าขาย
แหวนนางกวักค้าขายนะคะแหวนนางกวักเหมือนกันนะคะ อืม เอาอันนั้นล่ะ อันนั้นสวย นะคะ สินค้าเป็นสมุนไพรยายหน่อยเดินมานิดเดียวเองค่ะก็ย่านนี้เป็นย่านสมุนไพรนะคะยายหน่อยให้ตุ๊กตุ๊กสามล้อเพิ่นไปทะลออยู่ตรงนู้นนะคะ อือหือนะคะ ก็ย่านนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอ่ะโอ้ยโอ้ตกใจยังตกเบื้องหากยาพี่น้องในหากยาน่าจะเป็นหาก ก็ปั่นขาคนเลยพี่น้องเลยหากยาเพิ่น แล้วกินอะไรน่ะลูกกินได้เหรอ กินได้บ่มันเป็นเปลือกอีหยังเนี่ย
มาอ้า
มาอามาอานะคะหนูกินได้เหรอคะ เพิ่นเลี้ยงลูกน้ำเพิ่นกะขายของน้ำพี่น้องซื้อหยังซอยเพิ่นเนาะ อืม ไม่รู้จะซื้ออะไรระวังติดคอลูกระวังติดคอ ทำมาหากินกันพี่น้องเลย อ่ะย่านนี้ก็จะมี อันนี้หัวอะไรเนี่ย
อันนั้นสม อันนี้เป็นสมขาว ตัวนี้เป็นว่านโฮด
อืมโสมขาว โสมขาว มันเหมือนโสมเกาหลีไหม
อ่า มันบ่คือกัน
<laughs> บอกคือกันเนาะอืมขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะ สวยๆ เห็นไหมคะแม่ค้าสวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบใจ
ให้ด้วยค่ะ
เลยสวัสดีค่ะ
โดยสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ หาหากล่องแขนใส่ <laughs> มันไม่มีไซส์เรานะคะเดี๋ยวหน่อยซื้อซื้อตัวนี้ไปเดี๋ยวจะไปแจกเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ที่นาวังวังปู่นะคะ ไปรับกับยายหน่อยได้นะคะ ก็เอาไปแบบว่าเป็นทองเหลืองเนื้อดีก็เอาไป เขาเรียกไปพุทธาภิเษกเนาะอืมนะคะ ก็อันนี้ก็ยังไม่พุทธาภิเษกเราเอาไปพุทธาภิเษกเองนะคะ ไปวัดไปว่านะคะ ไปปฏิบัติธรรมไปยังเข้ากระถือไปน้ำไซไปน้ำนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวยายหน่อยหาซื้อข้าวเหนียวไปกินก่อนดีกว่านะคะ อือฮึ อืมอันนี้คืออะไรนกบ่
นกกระทา
นกกระทาโอ้หอมหอมหอม เอาแก้ว นี่จะเอาน้ำพริกตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ <laughs> กับข้าวหอมมากมกยังมกยังเนี่ย อาหารเช้าค่ะอาหารเช้ายายหน่อยมาซื้อข้าวเหนียวไปกินนะคะเนี่ย สรุปแล้วว่ายายหน่อยได้กับข้าวไปกินนะคะเอาเนื้ออันนี้สิ้นเนาะ สิ้นทอดแล้วก็น้ำพริกตัวนี้นะคะน้ำพริกป่าเพื่อนว่านะคะอันนี้เพื่อนว่าพริกบกลินนะคะอันนี้หน่อไม้ส้มค่ะหน่อไม้ส้มอันนี้อันนี้ลาบเนี่ย แกงปลาดุกนะคะอันนี้ซุปผักไก่นะคะนี่เพิ่นกำลังย่างฮ้อนๆพี่น้อง ระหว่างที่ระหว่างที่นั่งรถตุ๊กๆอยู่นะคะยายหน่อยก็จะถ่ายให้ชมนะคะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ทำเนียบประธานประเทศ ทำเนียบประธานประเทศ
อ๋อ
ทำเนียบประธานประธานประเทศ
ประธานประเทศ
อ่าทำเนียบรัฐบาลนะ
ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมประธานประเทศก็คือทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เนี่ยละ
อืม อ๋อขอขอยังค่าใจเรื่องค่าแรงค่าเจ้าอยู่เด้
อะไรอยู่เรื่องเล่าอ่ะ
ค่าแรงเมืองลาว เดือนหนึ่งสองพันกว่าสิอยู่กินกันจังได้พี่น้อง
อันนี้เป็นวัดวัดเกต เออ สะพานใช่ อันนี้จะเป็นวัดของพระแก้ว
อ๋อ
องค์พระแก้วอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว
องค์พระแก้วอยู่วัดนี่มันปะ
นี่ละนี่
อ๋อยังไม่ได้เข้าไป
ที่เพิ่นประทับอยู่ วัดพระแก้ว องค์พระแก้วอยู่เมืองไทยอยู่ละ รถที่สาย
ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้
งานโรงพยาบาล
อันนี้นะโรงพยาบาลอันนี้คือโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเนาะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลสอง แอน
เออมายืนมือออกไปรถสิตามแขนเอาดอกพี่น้อง สับเป็นอยู่หนองคายนะ
แอน
โอ้บ้านข่อยก็เคยได้ยินอยู่แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ไป
นี่เป็นเลย อ่า อยู่ข้างล่างที่วัดตัวเองคนละฝากน้ำกันเลยใกล้ๆกันเรียกใช้กันได้
ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะทีนี้ยายหน่อยข้อสงสัยโซเฟอร์สามหล่อเพื่อนว่าเพื่อนติดตามแม่ยายหน่อยติดตามยายหน่อยพากินพาเที่ยวข่อยบ่เสียใสเบิ่งกันนะ
แม่แล้วคอยติดตามเพิ่นเป็นประจำ
โอ้ยอีหลีอีหลีเนี่ยนะคะยายหน่อยพากินพากินเที่ยวนะคะยายหน่อยพากินพาเที่ยวเพื่อนเบิงเพื่อนเป็น
เอ่อ ยายหน่อยพากินพาเที่ยว ครับ
เอฟ ซี ยายหน่อยค่ะขอบคุณมากเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามกันนะคะ
ครับว่าเป็นอย่างดอก เออ บ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเฮาเออ
โซเฟอร์แท็กซี่นะคะหน้าจอดอยู่หน้าโรงแรม
ครับ
หน้าโรงแรมอันอีหยังก็จะว่าก็เว้าดูเว้าดู
แม่ของซันไส้ หน้าโรงแรมแม่ของซันไส้
แม่ของสั้นไส้แล้วบัดนี้อันเพิ่นเป็นแม่ของคนซื้อสั้นไส้บ่
อ่า อ่าเจ้าของน่าจะแมนจังสั้นเพราะว่าซื้อเป็นโรงแรมและอันเป็นร้านอาหารสามแยกปากภาษา
เอออัน คอยก็สงสัยเนาะแม่ของสั้นไส้นี่ค่ะคือป้ายโรงแรมนะขอยกระถามเพิ่นอยู่เมื่อวานอันแม่ของโรงแรมหันเพิ่นแม่ของโรงแรมน่ะเออเออ
อยากมาเที่ยวกับมาเที่ยวได้เด้อ ยินดีต้อนรับ
เพิ่นบอกว่าแม่แม่เจ้าของโรงแรม
แม่ของ แม่ของสั้นไส้
<laughs> แม่ของสั้นไส้
เออ
จริงๆแล้วถ้าแปลเป็นภาษาเออ
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง
แปลเป็นอ่านี่นะคะย่าหน่อยก็ค้ำเจ้าของนะคะกระถามเพิ่นนะคะ
ว่าเป็นอย่างถามกันได้
อ่าบอกกระถามเพิ่นเอ๊ะอัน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  เจ้าของโรงแรมเพิ่นเป็นแม่ของคนซื้อสั้นไส้บอกว่าสั้นว่าแล้วคนซื้อสั้นไส้เพิ่นเป็นไผ
ลูก ลูกเขยคนซื้อไส้
อ๋อแล้วบัดนี้ความหมายมันได้หลายอย่างนะคะ
น่าจะเป็นลูกลูกสาวคนซื้อสั้น
บอแมนประมาณว่าอ่าแม่ของก็คือแม่น้ำโขงไง
แม่น้ำโขงแม่เล่า
เอออยู่สั้นไส้เขาแบบว่าอยู่ใกล้ๆไอ้ไส้ประมาณว่านะคะแม่ของสันทรายก็คือที่มาแม่ของสันทรายเขาสิบอกได้หลายอย่างแต่ว่าเขาคิดว่าเออแม่ของเจ้าของโรงแรมน่ะ
ครับ แม่นแล้ว
ลูกของเจ้าของโรงแรมเพิ่นซื้อสั้นไส้บอกสันวานะคะเอาเป็นว่ายายหน่อยก็จบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันใหม่เออว่าไปหลายมันยาวมันยืดพี่น้องเปิดพุ่มใหม่ความเว้ากันแห่งหลายแม่นบอกะโอเคขอจบคลิปแค่นี้นะคะจะเข้าห้องก่อนพี่น้องได้ยังมากินแน่ยายหน่อยก็ให้เบิ่งกันละเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ลูกเขยคนซื้อ ครับครับ โอเคโอเค อ่าขอบใจหลาย